ท่านผู้ชมมีความเห็นกันอย่างไรส่งคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะมาพยายามไล่เรียงดูนะครับแต่ว่าสำหรับทีมงานของเราเนี่ยเราก็มีบทสรุปห้าข้อมาเช่นเคยนะครับวันนี้บทสรุปห้าข้อที่เราเอาชนะติมอร์เลสเต้ได้สิบประตูต่อศูนย์นะครับเริ่มต้นจากข้อที่หนึ่งครับวันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือความมุ่งมั่นและก็การ pressing ของนักเตะรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเริ่มต้นด้วยการ pressing ในแดนบนนะครับนั่นทำให้ติมอร์ซึ่งฟอร์มการเล่นผลงานความสามารถเฉพาะตัวเป็นรองเราอยู่แล้วออกบอลยากครับแล้วก็ถูกเราบีบ
อืม
ตั้งแต่ข้างบนถ้าเราไม่วิ่งกันขนาดนี้เราไม่ไล่บีบแดนบนขนาดนี้ความผิดพลาดอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ในช่วงต้นเกมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกที่ผู้รักษาประตูลกลักเนี่ยนะฮะจนกระทั่งประตูถูกเปลี่ยนออกไปนั่นเป็นเพราะว่าถูกเราบีบหนักๆแดนบนครับ
ใช่ครับ คือ คือพอมันเป็นดาวรุ่งพี่ปู แล้วก็ต้อง ทุกคนต้องการพิสูจน์ตัวเองด้วย พอสั่งให้วิ่งแล้วสั่งให้ press เนี่ย แท็กติกของอิชิเนี่ย มันค่อนข้างจะทำให้เห็นว่าเด็กไทยเนี่ยเล่น เล่นกันได้เร็ว speed บอลกันได้ดีนะครับ แล้วก็มีความอยากยิงเข้าทุกครั้งเนี่ย ไปเก็บบอลมายิงต่อ ผมคิดว่าเออดูทำให้
อ่าอ่า
ให้เห็นความแตกต่างของ ของฟุตบอลไทยวันนี้ อืม
ครับสิ่งที่เห็นที่สองนะครับในข้อที่สองนั่นก็คือในสิบเอ็ดคนแรก line up เนี่ยเรามีผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งถึงห้าคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์เบเดฟอร์ดเบนเดวิดนะครับมิเคลสันวานิเชอร์และก็กุสตาฟสันห้าคนเนี่ยความ
อืม
ที่เป็นลูกครึ่งความกระหายแล้วก็การถูกเรียกมาติดทีมชาติเนี่ยนะครับทำให้พวกเขาดูกระตือรือร้นและกระฉับกระเฉงมันเป็นการปลุกทีม ฟอร์มการเล่นในฟุตบอลลีกก็โอเคนะครับแต่ว่าอ่ะคนไม่ได้เคยเห็นในทีมชาติบ่อยๆอย่างเบนเดวิดก็เพิ่งจะถูกเรียกนะครับกูสตาฟสันอาจจะได้ยิงประตูมาในเกมกับเวียดนามนะครับหรือว่าจะเป็น
อืม
เบเดสฟอร์ดอันนี้ก็เพิ่งจะได้เล่นชุดใหญ่นะครับแต่ว่าสิ่งที่นักเตะลูกครึ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นได้เลยคือความกระหายและมีส่วนส่วนร่วมกับเกมเยอะมากครับ
ใช่ครับ ก็ต้องรอดูว่าถ้าหากว่าพอเกมที่ข้ามไปอีก step หนึ่งพี่ปู แข็งขึ้นไปอีก step หนึ่งเนี่ย พวกเขาจะ
ครับ
ยังรักษามาตรฐานแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้ารักษามาตรฐานได้แบบนี้นะพี่ปู โห ลูกครึ่งพวกนี้เนี่ย อ่า ผมว่า passion ในการเล่นฟุตบอลเขาค่อนข้างจะสูงมาก
อืมอ่ะบทสรุปข้อที่สามนะครับที่เราเห็นจากเกมนี้นั่นก็คือทีมชุดนี้กล้ายิงประตูนะครับแน่นอนแหละครับว่าการเจอกับทีมที่เป็นทีมท้ายๆของอาเซียนอย่างติมอร์ไล่เลียงกันมากัมพูชาลาวอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องกล้าที่จะสร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำประตูและวันนี้สิ่งที่น่าดีใจปัญหาที่เรากังวลว่ากองหน้าของเราปืนฝืดนี่นะฮะวันนี้นักเตะในแนวรุกยิงประตูกันได้ครบทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตาสองประตูนะครับ เจมส์เบนเดวิดที่ลงไปในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสองประตูนะครับ เสกสรรราตรีถูกเปลี่ยนลงไปสองประตูธีรศักดิ์เผยพิมายสองประตูนี่คือผู้เล่นในแนวรุกทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งหน้าเป้าอย่างธีรศักดิ์
ครับ
เบนเดวิดนะครับ สุพนัทเหมือนตาหรือแม้กระทั่งกุสตัฟสันก็มีประตูนะครับผู้เล่นที่ แม้จะไม่ได้เป็นกองหน้าโดยตรงแต่ว่ายิงประตูได้นั่นก็คือมิเคลสันนะครับการที่กองหน้ายิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราอยากจะเห็น ข้างหน้าเนี่ยนะครับมีความมั่นใจแล้วก็เป็นเครื่องจักรถล่มประตูมีความชัวร์มันจะทำให้เกมต่อๆไปของทีมชาติไทยเราจะไม่อยู่ในภาวะขาดกองหน้าครับ
อา ใช่ครับ สไตล์ของฟุตบอลไทยเปลี่ยนไปพี่ปู พอนำ สาม สี่ ห้า ศูนย์ แล้วไม่ค่อยเซตบอลอยู่ด้านหลัง ปกติเราจะเห็นเซตกันบอลกันไปเซตบอลกันมาแล้วไม่พยายามทำประตูเพิ่มพี่ปู แต่ว่าในยุคของอิชิอิเนี่ยผมว่าทุกคนต้องการพิสูจน์ตัวเอง
อืม
แล้วก็เดินหน้าถล่มประตู
ครับ
มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ต้องยิงเพิ่มเมื่อนั้น ว่านี่เป็นเรื่องดีแล้วทำให้แฟนบอลไม่เบื่อด้วย
อืม ครับ อ่ะมาถึงบทสรุปข้อที่สี่นะครับแม้ว่าการเจอกับติมอร์ซึ่งเราก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามาตรฐานยังห่างกับเราอยู่เยอะพอสมควรนะครับมันอาจจะยังวัดผลไม่ได้เพราะว่าในเกมอื่นๆที่เราต้องเจอทั้งสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนะครับรวมถึงกัมพูชาก็คงจะแข็งแกร่งกว่า ติมอร์นะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับการเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์เริ่มต้นเกมแรกที่ผู้เล่นของเราก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่แล้วก็เสียความมั่นใจมาจากการเจอลาวการทำประตูได้ขนาดนี้ด้วยรูปแบบการเล่นที่ดีพอสมควรแบบนี้นั่นจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
อา ใช่ครับ ก็ต้อง ก็ต้องบอกว่า น่าจะทำให้ไทยฮึกเหิมต่อในการเล่นกับมาเลเซียต่อนะพี่ปู
ครับ
ผมว่ามาเลเซีย
อ่ะ
บังคับต้องชนะด้วยอ่ะ มาไทยถ้าไปพลาดแพ้ แพ้จะตกรอบเอา
ครับ เอาละและสุดท้ายนะครับบทสรุปข้อที่ห้านะครับหลังจากผ่านเกมแรกไปนะครับเรามีสิ่งเดียวที่น่ากังวลนั่นคืออาการบาดเจ็บแล้วก็การกรอบล้าจากการเดินทางนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็อุ่นใจได้ว่าผู้เล่นในอีกหลายๆคนที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงแล้วก็ยังไม่ได้เดินทางไปร่วมทีมหรือว่าเพิ่งจะไปถึงแต่ว่าได้ลงนิดหน่อยเนี่ยยังมีสภาพความสดไม่ว่าจะเป็นวีระเทพป้อมพันธ์ซึ่งลงไปก็สร้างความแตกต่างได้เยอะมากเดี๋ยวเราจะมีกำลังเสริมอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติโจนาธานเข็มดีเข้ามาอีกนะครับตรงนี้อาจจะพอเบาใจได้ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอย่างเบนเดวิดก็หวังใจว่าจะหายทันในเกมต่อๆไปที่เราจะลงสนามครับถ้าหากว่า
อืม อ่ะ
เรามีความพร้อมความสมบูรณ์สำหรับเกมหนึ่งเดือนจากนี้ไปเนี่ยนะครับทีมไทยน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีและไปถึงแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ได้อีกสมัยหนึ่งครับ
อ่ะ ก็หวังว่าเดี๋ยวนักเตะที่เหลือมาพอมาช่วยแล้วน่าจะเป็นความแตกต่างอีกมิติหนึ่งของทีมชาติไทยพี่ปู
ครับ